หูฟังทรงสวย สปอร์ต เท่ และเสียงดี thecoopidea
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังแบรนด์ใหม่คำว่าแบรนด์ใหม่นี่คือใหม่ในประเทศไทยนะครับ แต่แบรนด์นี้เนี่ยในเมืองนอกเขามีมาตั้งแต่ปี 2012 แล้ว นี่คือ thecoopidea เป็นหูฟังสไตล์แฟชั่นที่มีความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์มากๆเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตหูฟังแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดนะครับ ส่วนใหญ่จะทำออกมากลมๆเกลี้ยงๆ และก็เป็นสีเรียบๆเท่านั้นทำให้วัยรุ่นหลายๆ คนต้องไปหาซื้อเคส เพื่อมาตกแต่งสร้างสีสันให้กับหูฟังของตัวเอง แต่หูฟัง thecoopidea นะครับ คุณจะไม่ต้องหาเคสมาตกแต่งเลย เพราะเขาออกแบบมาสวยและดีไซน์รูปทรงออกมาเท่มากๆเลย เขามี 2 รุ่นด้วยกันครับ thecoopidea รุ่น Beans Pro Active และ thecoopidea รุ่น Cargo มาดูรุ่นแรกกันก่อนเลยครับ thecoopidea รุ่น Beans Pro Active ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังที่ดีไซน์และออกแบบมาเพื่อคนที่เป็นสายออกกำลังกายโดยเฉพาะนี่ และก็คนที่ชอบฟังเพลงอยู่เป็นประจำ เรียกว่าเป็นคอ music เลยนะฮะทำไมถึงเหมาะกับคน 2 ประเภทนั้น เพราะว่า Beans Pro Active เนี่ยเป็นหูฟังที่มีน้ำหนักเบามากๆครับ ตัวหูฟังพร้อมกับเคสเนี่ยมีน้ำหนักเพียงแค่ 45 กรัมเท่านั้นนะครับโอ้โหเบามากๆทำให้คนที่ออกกำลังกายนะครับก็จะพกหูฟังตัวนี้ไปได้ทุกที่โดยที่ไม่เป็นภาระ และคนที่ฟังเพลงอยู่ทุกวันก็จะรู้สึกว่าหูฟังตัวนี้ไปกับเขาได้ทุกที่ทุกเวลาเลย ดูดีไซน์และสีสันของเขาสิครับ โอ้โห สวยจริงๆเลยนะครับ ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ มีมาโชว์ 3 สี สีชมพูตัวนี้ชื่อว่า Velvet Pink ครับ เป็นสีชมพูที่มีความออกไปทางโทนของโอโรสนิดๆนะครับหมูตัวนี้สวยมาก แล้วก็สีขาวตัวนี้เป็นสีขาวตัดเทา แล้วที่ปุ่มจะเป็นสีเขียวคาด ชื่อสีว่า Off White นะฮะ ส่วนสีดำชื่อว่า Black Mist ครับ อันนี้ดำทั้งตัวเลย แล้วก็ตัวเคสเนี่ยจะมีสลับสีเทา และถ้าไปดูในเว็บนะครับ ก็จะมีสี Smoky Purple กับ Night Blue อีกสวยทุกสีเลยนอกจากน้ำหนักเบาและดีไซน์ที่สวยแล้วนะครับ thecoopidea รุ่น Beans Pro Active ตัวนี้นะครับ ยังมีการดีไซน์ตัวหูฟังแบบ Perfect Fit ด้วยนะครับ เป็นดีไซน์แบบ Ergonomic เลยคือออกแบบให้เข้ากับรูปทรงของหูมากๆนะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะแนบสนิทไปกับหูเราแล้วก็ปิดสนิทเลย เป็นแบบซีลปิดเลยนะครับนี่ฟาบเข้าไปโอ้โห มันจะพอดีมากแล้วก็ไม่อึดอัดเลยนะครับเขามี ear tip เนี่ยที่เป็นจุกยางของหูฟังเนี่ยให้ 3 ขนาดให้มาในกล่อง และคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับเขาจะมี sport ear tip เป็นยางหุ้มหูฟังแบบทั้งตัวเลย เพื่อให้คุณใส่ออกกำลังกายได้อย่างแนบแน่นและมั่นใจมากยิ่งขึ้นพอเป็นหูฟังเพื่อการออกกำลังกายนะครับก็จะมีคุณสมบัติในการกันน้ำดีกว่าหูฟังตัวอื่น หูฟังตัวอื่นในท้องตลาดนะครับอย่างมากก็ IPX5 IPX6 แค่กันเปียกกันฝน ตัวนี้ครับ IPX7 จุ่มน้ำได้เลย 1 เมตร แล้วอยู่ในน้ำได้ 30 นาที โอ้โห เรียกว่ากันน้ำได้เลย เชื่อมต่อกับมือถือด้วยบลูทูธ 5.0 นะครับ แล้วรองรับ Audio Codec อย่าง SBC และ AAC ด้วยนะครับ ตัวหูฟังเองเนี่ยมีแบตเตอรี่ใช้งานได้นาน 5 ชั่วโมง และชาร์จกับตัวเคสก็ได้อีก 6 รอบ รวมทั้งหมด 35 ชั่วโมง โอ้โห น้ำหนักเบาแต่ให้แบตมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วตัวเคสเนี่ยรองรับการชาร์จแบบ wireless charging ด้วย นี่ ถ้าเรามีโทรศัพท์มือถือที่สามารถปล่อย wireless charge กลับคืนมาได้นะครับ เอาตัวนี้ไปวางบนมือถือก็ชาร์จได้เหมือนกัน ต่อไปเราจะทดสอบฟังเพลงจากหูฟังตัวนี้ครับ โอ้ เรียบร้อย นี่ สไตล์เสียงของ Beans Pro Active นะครับ เป็นหูฟังที่มีสไตล์เสียงโทนเสียงต่ำนะครับ พวกเบสกับกลองเนี่ยลอยมาด้านหน้าอย่างชัดเจนมากนะครับ ส่วนเสียงร้องหรือเสียงกลางเนี่ยจะถอยมาด้านหลังนิดหนึ่งเรียกว่าเป็นตัว V แบบนี้เลย ส่วนเสียงแหลมก็กระจ่างใสชัดเจนดีครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่เหมาะสำหรับฟังเพลงป๊อปนะ ผมว่าเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยจะชอบ เพราะว่าเวลาฟังเพลงแล้วเนี่ยพวกเสียงทุ้มเสียงเบสเสียงกลองเนี่ยมันจะค่อนข้างเด่น แล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลา ผมว่าเหมาะกับการออกกำลังกาย คือคุณจะรู้สึกว่ามันจะมี beat ที่คุณจะก้าวเดินหรือก้าววิ่งเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ thecoopidea รุ่น Beans Pro Active นะครับมีราคาตั้งอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับถือว่าไม่แพงเลยสำหรับหูฟังที่มีดีไซน์สวยล้ำขนาดนี้นะครับแล้วก็เหมาะสำหรับสายออกกำลังกายและคนที่ชอบฟังเพลงมากๆเลยนะครับอ่ะจบไปหนึ่งรุ่นเราไปต่อกันอีกรุ่นเลยครับนั่นคือ thecoopidea รุ่น Cargo thecoopidea รุ่น Cargo นะครับนี่คือหูฟัง TRUE WIRELESS ที่มีรูปทรงและดีไซน์ไม่เหมือนใครในท้องตลาดเลยนะครับเป็นการฉีกวงการแบบสุดๆเลยนะครับด้วยวัสดุที่เป็นเคสแบบเหล็กแท้ๆนี่นะครับผมเคาะให้ดู โอ้โหเหล็กทั้งดุ้นเหล็กแท้ๆเหล็กแบบเต็มๆมันเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาหูฟังที่แบบว่าไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครโอ้โหนี่เป็นตัวของตัวเองสุดๆนะครับแล้วเขาออกแบบมารูปทรงเหมือนกล่องเหล็กที่ทหารเขาใช้กัน รูปทรงมันเท่มากๆนะครับวัสดุมันดูบึกบึนแข็งแรงแล้วก็ดูจริงจังมากๆคือคนที่จะเลือกหูฟังแบบนี้เนี่ยเขาต้องมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆเลยนะคือต้องเท่แบบสุดๆแล้วเขาจะให้สาย strap แบบนี้นะครับมาในชุดในกล่องด้วยนะฮะคุณใส่แล้วห้อยกับกางเกงแบบนี้โอ้โห สุดๆไปเลยเรียกว่าเจอใครใครก็ต้องถามเฮ้ยนายไปซื้อเคสครอบหูฟังแบบนี้ที่ไหนอ่ะขอโทษมันมาแบบนี้เลยครับนี่คือทั้งตัวมันเลยโอ้โหเรียกว่าจ๋อยไปเลยนะครับใครที่มาแซว <laughs> เนี่ยเจ๋งจริงๆเลยสุดยอดเขามี3สีให้เลือกนะครับสีเขียวนี่คือ Army Green นะครับสีดำเรียกว่า Charcoal Black และมีหนึ่งสีครับวันนี้ไม่ได้เอามาโชว์นะครับอันนั้นสีสวยมากเลยชื่อว่า Military Orange โอ้โหเป็นสีส้มแป๊ดเลยนะครับแล้วทุกตัวเป็นวัสดุแบบเดียวกันหมดเป็นรูปทรงเดียวกันหมดนะฮะคือมันเท่มากผมชอบมาก ไม่เคยเห็นหูฟังตัวไหนที่แบบว่าแหมออกแบบได้ขนาดนี้เลยนะครับพอเปิดมาด้านในนะครับลองเข้ามาดูที่ตัวหูฟังนะครับเราจะเห็นว่า form factor หรือว่ารูปทรง body ภายในเนี่ยเขาจะเป็นตัวเดียวกันกับ Beans Pro Active ของ thecoopidea ตัวแรกที่เรารีวิวไปแล้วเลยนะครับคือเนี่ยข้างในเนี่ยเป็น Ergonomic Design ตัวเดียวกันเลยตัวหูฟังเนี่ยอันเดียวกันเลยเพียงแต่ด้านนอกเนี่ยเขาทำให้มันดูแบบว่าแข็งแกร่งให้มันดูกร้าวแกร่งยิ่งกว่าด้วยเป็นหัวน็อตแบบหกเหลี่ยม <laughs> แบบนี้นะครับสเปคก็จะคล้ายๆกันเลยกับ Beans Pro Active ก็คือเชื่อมต่อกับ Bluetooth เวอร์ชัน 5.0 นะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ 5 ชั่วโมงชาร์จกับเคสได้อีก 6 รอบรวมทั้งหมด 35 ชั่วโมงเหมือนกันเลยฟังก์ชันในการใช้งานรูปทรงเสียง driver การรองรับ Audio Codec เหมือนกันทุกอย่างต่างกันเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับคือตัว Cargo เนี่ยจะกันน้ำแค่ IPX4 ก็คือกันเปียกกันฝนเท่านั้นไม่ถึงกับจุ่มลงไปนะครับ body กับ driver ที่เหมือนกันเนี่ยผมว่าเสียงจะต้องคล้ายๆกันกับ Beans Pro Active แน่เลยเพื่อให้แน่ใจต้องลองฟังดูครับนี่มาลองฟังเสียงดูนะครับ <laughs> ฟังแป๊บเดียวรู้เลย <laughs> เหมือนกันเลยครับนะฮะก็เป็น driver หรือว่าเป็นหูฟังที่ให้สไตล์เสียงที่แบบว่าเสียงต่ำนะครับเสียงเบสกับเสียงกลองเนี่ยลอยเด่นมาด้านหน้าเลยทำให้เราฟังเพลงป๊อปฟังเพลงร็อกเนี่ยรู้สึกแบบว่ามันตื่นเต้นมันเร้าใจมากยิ่งขึ้นคือเวทีเสียงมันจะเป็นรูปตัว V แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เสียงแหลมจัดจ้านโอ้โหฟังสนุกมากเลยนะครับแล้วก็รูปทรงเท่ผมว่าหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่เดินไปไหนใครก็มองหยิบออกมาใครก็ถามหูฟังอะไรครับเนี่ยโอ้โหมันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยนะครับ thecoopidea รุ่น Cargo นะครับมีราคาอยู่ที่ 2,490 บาทครับ เขาจะมีราคาถูกกว่า Beans Pro Active เล็กน้อย เพราะว่าสเปคต่างกันนิดหนึ่งใช่ไหมครับ แต่รูปทรงนี่โอ้โห เชื่อผมได้เลยนะครับ ส่งประกวดเวทีไหนก็ชนะขาดทุกยี่ห้อ เพราะว่าทรงมันเท่จริงๆ สุดๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาหูฟังที่มีลักษณะไม่เหมือนใคร แล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงมากๆ หูฟัง thecoopidea ทั้ง 2 รุ่นนะครับจัดจำหน่ายโดยบริษัท VGATS Corporation นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์นะครับ หรือว่าจะไปสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้ที่ www.vgats.com นะครับ และยังไปหาซื้อได้ตามร้านดังต่อไปนี้นะครับ ร้าน Loft ครับแผนก B Trend นะครับ The Gadget ที่ Central World ชั้น 4 มั่นคง Gadget Mercular.com และ Power Mall อย่าลืมนะครับ ถ้าหากคุณกำลังมองหาหูฟังที่มีดีไซน์สวย และมีฟังก์ชันในการใช้งานที่ดีมากๆ อย่าลืมนึกถึงยี่ห้อ thecoopidea